หมูสามชั้นนะเพื่อนๆหั่นไก่นี่ตัดได้ตั้งแต่ควายยันหมา เห็ดออรินจีผมก็จะหั่นต้มยำน้ำใสกระดูกหมูนะครับ ดูดิ คีโตวันที่1หมูสามชั้น เห็ดย่าง ผัดกะเพราไม่ใส่น้ำตาล ผักสด
2,000 years later.
แล้วก็มาถึงอาหารที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนำเสนอแล้วก็ present ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เอียงเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันหกเนื้อ3ชั้นหมูสามชั้นนะเพื่อนๆหมูสามชั้นเห็ดออรินจีผมก็จะหั่นเห็ดเข็มทอง ก็จะมีเห็ดแบบหัวลูกตุ้มมาด้วย แล้วก็เอาไปย่าง ก็คือวันนี้หมูกระทะล้วนๆเลยนะครับต้องจิ้มกับน้ำจิ้มใช่ไหมแต่ว่าน้ำจิ้มมันกินไม่ได้ผมก็เลยมาทำไอ้ตรงนี้มาแทนนะครับก็เป็นในส่วนของผัดกะเพราไงแหละผัดกะเพราหมูสับนะครับโดยตัวฝักยาวก็ไปสั่งตามร้านบอกเขาว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่ชูรสแทนเป็นน้ำจิ้มสำหรับเนื้อพวกนี้ได้เลย
Nice.
ผักสลัดนะครับกินเป็นตัวข้าวไปนะถึงไอ้ตัวนี้ นี่คือ ไอหมูนี่คือผมไปหมักพวกผงไนท์เมื่อวานที่ซื้อมานะครับนี่คือเนื้อสามชั้นนะผมจะกินกับกะเพรา เนี่ยคลุกไปเลย แล้วก็นี่แตงกวา สามชั้นแล้วเนี่ย สุดจิ้ม มันฟินจนไม่รู้จะบอกไม่ถูกวันนี้วันแรกไงผมก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวสักวันที่อาทิตย์ที่2อะไรเงี้ยอาการมันจะแบบอยากข้าวมันน่าจะมานะลองเห็นหน่อย เผ็ด ถ้ากินแล้วยังไม่อิ่มนะครับก็นี่ตัวนี้นมแอลมอนด์นะข้างบนต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะครับ คีโตวันที่2ต้มยำน้ำใสกระดูกหมู
5 minutes later.
วันที่2ของคีโตนะครับเพิ่งได้ไปสืบค้นมาว่าผงที่ผมซื้ออย่างที่โชว์ไปเมื่อวานนะครับก็สรุปแล้วก็คือมันมี carb เยอะอะไรเยอะคือผมซื้อผิดมา 2-3 รอบแล้วทุกคนตัดสินใจในการที่จะกินไปก่อนซึ่งถามว่ากินได้ไหมเนี่ยผมปรึกษารุ่นพี่ที่เขากินคีโตพี่สอนยานะครับก็เขาบอกว่ากินได้แต่ว่ามันได้แค่1ช้อนชาไอ้น้ำนี่ก็ซื้อมาผิดเหมือนกันนะครับคือซื้อมาผิดตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่จะเข้าคีโตแล้วก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็พยายามกินไปให้หมดพอของหมดปุ๊บเราซื้อล็อตใหม่เราค่อยซื้อเครื่องปรุงแบบที่มันเป็นคีโตเวลาเราไปซื้อพวกจะเขียนไว้ว่าผงปรุงคีโตเนี่ยแต่ว่าต้องดูส่วนประกอบสำคัญดีๆครับเพราะไม่งั้นก็ถึงจะเขียนว่าคีโตแต่มันก็คือมีไงเมนูวันนี้ครับผมจะมานำเสนอในส่วนที่เรียกว่าต้มยำน้ำใสกระดูกหมูนะครับเห็ดรวมไปด้วยโอ้ my god เห็ดออรินจิกับเห็ดเข็มทองนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผักเมื่อวานที่ลงเหลือนิดหน่อยครับเพื่อนๆไข่ลวกมะนาวไอ้นี่เลมอนนะครับรสชาติมันก็จะไม่ได้มีผงชูรสใส่เป็นเค็มแล้วก็เปรี้ยวแทนเริ่มต้นจากแอลมอนด์ รสชาติเหมือนน้ำเต้าหู้แล้วก็มีความแอลมอนด์ออกมามะนาว กินเบลอ ไม่มีชูรสนะเนี่ย อร่อยนี่ก็เป็นไข่ลวกนะครับก็เทเข้าไปจะได้ฟินๆเอาไข่ผสมกับหมูต้มยำอะไรอย่างเงี้ย คีโตวันที่3 3ชั้นทอดไก่ย่างผักสลัดแตงกวาเห็ดกำลังจะเอาไปย่าง
2 hours later.
มันมีของจากเมื่อวานด้วยนั่นก็คือต้มยำกระดูกหมูที่เมย์ซื้อนี่มาให้ด้วยก็คือไก่ย่างตั้งแซมไม้ทุกคน3ชั้นเอามาทอดอีกแล้วเมื่อวานที่ผมบอกว่าผงไนท์ที่ซื้อไม่ได้เนี่ยใช่ไหมเพื่อนๆผมไปปรึกษาพี่ซอนอีกแล้วนะครับพี่ซอนยาของเรานะครับเป็นเทพเจ้าคีโตค่อยๆใช้ในปริมาณที่น้อยให้เราใช้ได้แค่1ช้อนชาน้อยมากๆโอเค you know อ๋ออีกอย่างนึงที่ผมจะลืมไม่ได้เลยท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ก็คือไข่ต้มทุกวันนี้คือมันเหมือนกับหิวน้อยลงก็อยู่ได้ครับแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยส่วนเรื่องของน้ำเนี่ยผมก็ยังใช้แอลมอนด์เหมือนเดิมนะครับจริงๆมันกินไม่ได้นะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของคาร์โบไฮเดรต 1% แต่ว่าก็ค่อยๆกินไปจิบไปทีละนิดทีละนิดก็พอนะครับผมก็จะจุ่มลงไปไหน นี่ ชออีกที ชาดูดิ อันนี้ผมทอดกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ เพิ่งทอดมา แข็งคิดถึง <laughs> เอาผักกินแทนข้าว กินผักแทนข้าวไปเลยครับคือมันต้องให้มีผักเข้าไปในร่างกายด้วยไม่งั้นเดี๋ยวท้องผูกเพราะว่ากินแต่เนื้อไงไก่ย่าง นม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  ใส่ไม่ต้องเยอะมากกินค่อยๆจิบกินไปน้ำเหมือนน้ำเต้าหู้ เส้นแก้วเนี่ยมาผัดเป็นผัดไทยกันส่วนไอ้ผักนี่ก็คือผักเมื่อวานครับไอ้นี่ก็ปลาทอดเมื่อคืนอะโวคาโดนะครับต้มจืด
5 minutes later.
เส้นแก้วเนี่ยโอ้น่ากินไหมผสมกับไข่นะครับทุกคนแล้วก็มีกุ้งเบลอ อร่อยเนี่ยสูตรที่ผมใส่ปรุงนะผมจะใส่ไนท์ช้อนชาหนึ่งแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำปลาหอยตัวนี้คือน่าจะซื้อมาผิดครับคาร์โบไฮเดรต 1% แล้วก็มี4กรัมเรากินได้แค่2กรัมใช่ไหมมันอยู่ในเครื่องปรุงแล้วพยายามกินเป็น 25% นะกันนะครับ4ส่วนค่อยๆกินไปแต่ละวันนะ ช็อกโกแลตจืดเลย ปลาทอด ไป ขอกินก่อน เอาชีวิตรอดกับคีโตวันที่5ต้มสาหร่ายซุปกระดูกหมูหมูทอดผักสด นี่เลยหมูทอดหมูดุนๆเลยไม่ต้องหมักอะไรอีกนะครับโยนเข้าใส่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ทอดผักสดอะโวคาโดอีกครึ่งหนึ่งซูเปอร์สตาร์เลยนะก็คือ ซุปกระดูกหมูสาหร่ายผมก็ไปซื้อที่เยาวราชเป็นสาหร่ายอบแห้งที่แบบว่าหมักเกลือหรือแอลมอนด์น้ำโกโก้นะครับได้สูตรใหม่ในการที่เอาโกโก้มาผสมกับน้ำแอลมอนด์ดูเฮ้ยอร่อยขมๆมันๆ จริงๆคือในภาพมันบอกว่ามันผสมกับสตรอเบอรี่ก็ได้นะเนี่ยนี่ก็ส่วนของน้ำนะครับนี่ส่วนของโกโก้ผสมไปเลยน้ำแอลมอนด์ผสมโกโก้นะ สลาย อย่างนี้ เดี๋ยวเราซื้อกาแฟสักแป๊บหนึ่งนะคือถ้าจะกินคีโตก็ให้ใส่นมนี้ไปแทนนะครับทุกคนไม่มีคนไงแหกปากได้ใช่ไหมทุกคนนี่ เมนูคีโตวันนี้วันแรกนะครับมอคค่าปั่นนมแอลมอนด์ไม่ใส่น้ำตาล เฮ้ย ไม่แย่นะอร่อยอร่อยอร่อยกินได้สวัสดีพี่เมย์ค่ะ มอคค่าปั่นนมแอลมอนด์ อร่อยไหม
เข้ากันนะ
เนาะอร่อยเนาะโคตรเจ๋งหลังจากนี้ผมก็จะได้มีความสุขขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ เอาชีวิตรอดกับคีโตวันที่ 6 นะครับเราอยู่ที่อะไรนะหาด
บ้านอำเภอ
บ้านอำเภอจริงๆไปถ่ายทริปในเรื่องของ EP ท่องเที่ยวมาตอนเย็นเราก็เลยแวะซื้อของกินกันอะไรวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวที่บ้านไก่แดงไม้ละ10 บาทจริงๆไก่แดงมันก็มีน้ำตาลนะอันที่2ก็คือหมูปิ้งหมูทอดนี่ก็ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานไก่ทอดเป็นน้ำมันพืชทอดกับน้ำมันพืชนะเอากินได้ไหมกินได้แต่ถ้ากินบ่อยๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพเวลากินก็พยายามเลี่ยงๆเอาแป้งขัดแป้งออกอะไรแป้งออกกินได้นิดๆหน่อยๆก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค กินให้ดูหน่อย ทีนี้ถ้าเป็นหมูปิ้งธรรมดาจะดีมากไม่ต้องหมักอะไรเงี้ยส่วนน้ำก็วันนี้ที่ผมไปซื้อมาตั้งแต่ตอนเช้าคืออเมซอนแล้วผมก็เอาไปสั่งมอคค่าปั่นให้เขาไม่ใส่ทั้งน้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่ทั้งนมข้นอะไรเลยนะครับแล้วก็ผมก็เอานมแอลมอนด์ไปให้เขาปั่นแล้วก็ปั่นออกมาก็เป็นกาแฟแบบ ขมๆนัวๆเนาะอร่อย กระดูกไก่ อร่อยวันนี้ก็ออกมาเที่ยว พักผ่อนมาก เอาชีวิตรอดกับคีโตวันที่ 7 ไข่เจียวหอมหมูผัดซอสเห็ดย่างผักผักกาด คีโตวันที่ 7 นะครับ เป็นน้ำโกโก้ผสมกับไอ้ตัวนี้ใกล้หมดแล้ว กินวันละนิดวันละนิดเนาะเห็ดย่างครับไข่เจียวแล้วก็มีหอมปน เมื่อวานที่ซื้อไก่ย่างไก่แดงไว้ผมซื้อไว้4ไม้ แต่ว่ากินแค่วันละไม้หมูผัดซอส ซึ่งก็เอาหมูเนี่ยคือไหนๆก็ทอดไข่แล้วที่เหลือน้ำมันมันเหลือก็เลยเอาหมูไปลงแล้วก็โรยซอสนิดหน่อย แล้วก็เราก็จะมากินห่อกับผักเช่นเคย นี่แค่นี้เราก็รอดไปอีกวันหนึ่งใส่โกโก้ไว้แล้วนะครับ แค่เทลงไป นี่กระดูกไก่ เห็ดมาห่ออย่างงี้นะครับไข่เจียวมาห่ออย่างงี้เนี่ยผมทำเผื่อตอนเย็นไว้เลย มีวันก่อนช่วงวันก่อนมีรู้สึกไม่ค่อยมีแรงอะไรด้วย ก็เริ่มค่อยดีขึ้นไม่รู้ว่าถึงเวลาปรับตัวยังแต่ว่า กินต่อไป ไก่แดงมีน้ำตาลแน่นอนครับแต่ผมกินวันละไม้ เพราะไข่เจียว พยายามกินให้เมนูมันหลากหลายครับทุกคนเพราะฉะนั้น มันจะได้ทำให้เรานะไม่กินไม่เบื่อไง นะ ไอเห็ดเนี่ย กลางคืนอ่ะหิวอ่ะโคตรช่วยกินห่อกับสาหร่ายแผ่นก็ได้ โคตรอร่อย เอาชีวิตรอดกับคีโตวันที่8ต้มเห็ดกระดูกหมูซุปเห็ดกระดูกซี่โครงหมูนะครับใส่เกลือ ใส่ผงไนท์1ช้อนชาไก่ย่างหมูย่างด้วยเช่นกันกินคู่กับผักตัวนี้กินห่อกับสาหร่ายอย่างนี้ได้ครับตอนกลางคืนนะครับเวลาหิวหรืออะไรเงี้ยเอาไข่ต้มมาเห็ดย่างเฉยๆก็ได้ก็ห่อกับสาหร่ายกินน้ำโกโก้ใส่กับไอ้นี้ หมดแล้ว ชาเขียวตามมือนะ เท่ากับว่ามีโกโก้มีแอลมอนด์แล้วก็มีชาเขียวก็ใบประมาณเนี้ย ซื้อมากินได้เลยนะแบบซื้อมาปุ๊บสำเร็จรูปกินได้เลย หมู เห็ด มีโอกาสโดนน้ำตาลแต่กินวันละไม้สองไม้พอละ ที่บ้านอะกระดูกใช่ไหม เนี่ยเอามาห่อ นี่ สาหร่ายห่อหมูเห็นปะ แค่เนี้ย ready to eat โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน เอาชีวิตรอดกับคีโตวันที่9ยำเห็ดใส่หมูปลาทอด ไก่ทอดแคบหมูน้ำชาเขียวยำเห็ดยำหมูยำไก่ยำอะไรก็ได้ยำรวมมิตรผมกินหมดอ่ะออเรนจีแล้วก็จะใส่หอมเนื้อหมูนะทุกคนแตงกวาด้วยแตงกวาลูกหนึ่งประเด็นคือเมื่อวานพี่เมย์ก็เขาก็ไปซื้อปลาหมึกด้วยแล้วเขาก็มีแถมน้ำจิ้มปลาหมึกมาสักนิดสักหน่อยผมก็เลยเอาไอ้ส่วนของตรงเนี้ยเนี่ยมาใส่ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นไปผมซื้อมาเมื่อคืนปลาทอดนะทุกคนปลาทอดแคบหมูนี่เอาไว้กินเป็น snack น้ำแข็งปกติโอ้ย เปรี้ยวพอดีมันมีรสชาติน้ำจิ้มปลาหมึกอ่อนๆด้วยเอามาใส่นิดเดียวนะอย่าไปใส่เยอะ ไก่ทอดก็เอาแป้งพวกนี้เราออกไปเอาให้หมากินก็ได้นี่ชิ้นเบลเลอร์ เอาชีวิตรอดกับคีโตวันที่10หมู3ชั้นทอดแกงหน่อไม้ซุปเห็ดกระดูกหมูไข่ต้มผักสดพร้อมกินน้ำชาเขียวหมู3ชั้นที่ผมทอดไปเองไข่ต้มของเราเอามากินคู่กับซุปเห็ดแกงหน่อไม้เราก็ซื้อจากแถวๆบ้านนี่แหละผักสดพร้อมรับประทานนะครับเราก็กินให้ดูอย่างนี้ทุกคน หน่อไม้อันนี้ผมชอบมากถามว่ามีชูรสไหมมีอยู่แล้วแหละแต่คือกินทีผมซื้อมาตั้งแต่วันแรกเพิ่งได้กินวันนี้เนาะกินน้อยๆครับแล้วก็แบ่งกินกับอาหารรสชาติจืดๆก็ได้อันนี้เป็น
น่าจะบึม
snack ของผมไข่ต้มก็ผมหิวกลางคืนอ่ะเอาไปกินถ้ารู้สึกเบื่อๆก็ผมก็เอาห่อสาหร่ายกินถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดฝาก Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง FLINK FLINK ด้วยจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวไว้เรามาดูกัน EP ที่2ว่าตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่20เนี่ยผมจะกินเมนูไหนแล้วก็น้ำหนักผมจะเป็นยังไงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงผมจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไว้มาลองดูทีละ10วัน10วันผมจะทำเป็น EP ละ10วันนะทุกคนไว้เข้ามาชมใหม่แล้วกันนะครับแต่วันนี้ผมขอกินไปก่อนผมกับพี่เมย์ขอตัวลาไปด้วยไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
Isso não, só porque está por dentro da onda. Você feriu meu coração, preferindo aquela carona. Agora vou lhe dizer, pra mim você não está com nada.